กราบสวัสดีมิตรรักแฟนมันทุกคนครับ ในขณะนี้ ได้มี content อย่างหนึ่งเกิดขึ้นใน TikTok นะครับ นั่นคือ ไม้แขวนเสื้อทำให้หัวหันได้ และวันนี้คลิปนี้เราจะมาลองดูว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า มันทำได้จริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมีไม้แขวนเสื้อนะ แบบนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับเขาถ้าเกิดใส่อย่างเงี้ย เขาบอกว่านะครับว่าอย่างเงี้ย มันจะไม่หัน มันจะรู้สึกธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเราอะครับ นำไม้แขวนเสื้อมาหักลงนิดนึงประมาณนี้ อย่างนี้นะให้มันหักมาตรงนี้ แล้วเราเอาสวมดู มันจะมีความรู้สึกว่าหัวมันจะหันเอง นะครับ ดูนะ ปึ๊บ อันเดียวมันไม่หันน่ะ ลองสองอันนี้ มันก็ยังไม่หันนะ ทำไมวะ ทำไมเขามันหันได้อะ เขาแม่งสาวมัน ไม่หัน แม่งนี่เลยหันไหม ไม่หัน เจ็บอีกแล้ว ไม่หัน เอา ลองดูนี่ หันไหม ไม่หัน โอ้ อะไรวะเนี่ย ของผมทำแล้วนะครับ สรุปว่ามันไม่หันนะ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้แหละ อะไรมันจะหันได้ยังไง อะไรเนี่ยหัน